สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนวันนี้มาอยู่กับเพื่อนๆ channel นั่นเอง วันนี้เราจะไปเที่ยวที่พักกับทะเลแล้วก็ รีวิวอาหารค่ะแล้วก็ ให้แล้วก็รีวิวที่พักค่ะ เราและเราก็จะ ไปดู คลิปต่างๆกันเลยค่ะ
เข้าไปเด็กเข้าไป
อุ้ยน้องน่ารักอ่ะ
ป้า ป้า มันมีลูกด้วยนะ เนี่ยลูกตัวเล็กๆเนี่ยอยู่ในกรง
โอ้ย
มันชอบกินใบๆจริงๆด้วย
มาหมดแล้ว
มาอีกตัวหนึ่งแล้ว
ไปหมดแล้วจ้าไปหมดแล้ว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 จ้า โอ้ไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว ทิ้งตรงไหนอะ
วางไว้นั่นแหละ มันกิน มันกินหมดเลยก้านอ่ะ
น้องจ๋า อ้าวเฮ้ยไม่มอง พี่ เอ๊ะไม่สนใจเหรอ ชี้ที น้องไม่สนใจ
มันกินก้านอยู่
น้องไม่สนใจ เฮ้ยน้อง
หนีฟ้ามันฉี่
เฮ้ย
<laughs> ตรงโน้น
มีหมู่บ้านของตัวเองด้วย
อืม
โอ้มีพยาน พยานพยาน โอ้โหน้อง
มันกัดกันด้วย
น้องกินอะไรนะ
อืม
แม่ถือถุงให้หน่อย แม่แม่ถือถุง
กัดกันหนน
ตัวลายมาให้
นนนนวิ่งเล่นนะโอ้โห โอ้ อ่ะให้มันหน่อยแล้วมันมาขอแล้ว
อะไร เอามา อ่ะ
มาขอแล้วเอา
วิ่งกันเลย น้องก็จะ
นนนนนวิ่งวิ่งแล้วโอ้ วิ่งไล่จับกันใหญ่แล้ว
น้องจ๋าน้องน้อง ว้าว
อร่อยเด้
โอ้ย น่ารักอ่ะ เฮ้ยน้องกินมือหนู
เรามันกัดเท้าเด้อเอ้ยกัดมือเด้อ
แม่ พอแล้วออกไป อย่ากินแรงแต่อย่ากินแรง
อ่ะ
นะนะ
ฮะ
ให้ตัวขน ไม่ให้มันวิ่งนะ
อะไรวะ เออ นั่นไม่มีมือแค่
ไม่ตัวเล็กๆนี่แหละแต่สงสารมัน
แค่มาให้ดินั่นไม่มีมือ
และตอนนี้หนูกำลังจะสนุกด้วย โอ้ กินไปเลยลูก
อืม เอาเอาเอา ถือถุงอะลูก
เออ น้องกินเยอะมาก
ถ้าเอาเก็บไปให้กวางหน่อยก็ได้
เออเก็บไว้ให้กวางหน่อย
เดี๋ยวไปซื้องานมาซื้อ
ไป
ได้นี่กวางธรรมดา
อันนี้อะไรอะป้า เฮ้ยกวาง
น้องกินเยอะมาก
โอ้ยตัวนั้นมาแล้วตัวมีเขามาแล้ว
กวางมันจะชอบกินแครอทไหมชอบไหมแครอท ชอบเหรอชอบเหรออ่าหล่น แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หมดแล้ว โอ้หมดแล้ว โอ้ อืมอร่อย
อ้าว มันยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวไปล้างมือมันเช็ดเสื้อพ่อทำไมล่ะลูก
เอาแล้ว แม่หมดแล้วแม่ดูด้านนั้นนะ
โน่นที่ป้าป้าโน่นที่ป้าป้า เอาถุงมาให้แม่มา
แม่ดูข้างหลังแม่ ดูนั่นแดกโอ้แล้วนั่นแหละ
อือหือ โอ้โอ้โอ้มันเอียงมันเอียงตัวมันเอียงตัวมา
ที่ที่เขาให้ถุงมาเริ่มเลย จ้ะทีทีละอันทีละอันทีละอัน
เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ทีละอันทีละอัน
ทีละใบสิลูก
ให้ให้เนี่ยตัวเล็กๆมาอัน
แล้วเดี๋ยวเขามันติดเนี่ย
ไหน นี่พ่อให้ลูกมันตัวเล็กๆให้ลูกมันก่อน
เอาฟ้าให้ตัวที่มีเขาหน่อยดีมันยื่นมาจน
เนี่ยมันอยากแย่ง
มันคงหิวอ่ะ
อ่าไปไปไปมือนี้นะก็แย่งนะ อ่าป้าให้มัน
ปากมันมามาก มาแย่ง
ก็ใครๆให้แต่ตัวเล็กไม่มีใครให้ตัวมีเขาไอ้ตัวมีเขามันก็หิวดิ
หิวมากไหมอ่ะ
ตัวมันใหญ่มันใช้พลังงานเยอะ
ก็ตัวใหญ่มันแย่งเหรอ
อร่อยไหม เจ้ากวางอร่อยไหม
พ่อขออนุญาตโยนมาให้มันได้ปะ
ไม่ได้หรอกไม่ดี
อันนี้โอเค อ่าเดี๋ยวให้อัลฟ่าให้แล้วกัน ให้ตัวไหน ตัวเล็กไหน อันนู้นเหรอ อ่ะเดี๋ยวพ่อล่อมันไว้ตรงนี้ก่อน อ่าอัลฟ่าให้มัน เนี่ยหนูหนูถือตรงก้านอย่างเงี้ยหนูถือตรงก้านแล้วหนูก็ยื่นอย่างเงี้ยพ่อทำนะ ยื่นใบให้มันมันก็จะเคี้ยวแล้วก็ปล่อย มันก็จะกินเข้าไป เนี่ยปล่อยดิลูกเออ มันก็จะกินเข้าไปเองนี่ดูพ่อนะอ่ะ ยื่นให้ถึงสิยื่นให้ถึงปากมัน ไม่ต้องกลัวมันเข้ามาทางเข้ามากินเราไม่ได้อย่างเงี้ยตัวเล็กก็จะกินได้
มันเอาของ
อ่าฮะ โอเคโอเค
อะไร กาบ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  อะไรเจ้ากาบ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 